สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเพนเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย วันนี้ครูเพนจะสอนเด็กๆในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามาตราตัวสะกดแม่กม หมายความว่ายังไง อ้าวเด็กๆยังไม่รู้เราไปชมกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กมนะคะ ก็คือ คำหรือพยางค์ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าสามคำว่าสามสออามอสามมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ คำว่าถาม ถออามอถาม มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นกันนะคะ เด็กๆจำไว้เลยว่าถ้ามอม้าเป็นตัวสะกดก็คือเป็น คำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กมนะคะ คำว่านมนะคะนมเด็กๆสะกดได้ไหมคะคำว่านม เดี๋ยวคุณครูสะกดให้ฟังนะคะ นอโอมอนมเห็นไหมคะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าผม คำว่ามะขามคำว่าเข็มคำว่าแก้ม คำว่ายิ้มแย้ม คำว่าชะอม และคำว่าขนม ที่เด็กๆทานกันนะคะ อันนี้ล้วนแล้วแต่มี นะคะ ตัวมอม้าเป็นตัวสะกดด้วยกันทั้งนั้นนะคะเมื่อเรารู้จักความหมาย ของมาตราตัวสะกดแล้วเนาะต่อไปครูเพนมีปริศนาคำทายมาไว้ทายเด็กๆนะคะเราไป ดูกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายแรกนะคะเด็กๆฉันคืออะไร ดื่มได้อร่อยดี คุ้มค่ามากมีสีขาวหวานมัน เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ คิดไว้นะ แล้วมาดูคำตอบกันค่ะ มันคืออะไรคะ ดูนะคะเด็กๆยังไม่ใช่ มันคืออะไรนะมันคือนมค่ะเด็กๆนี่เห็นไหมคำว่านมมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ เวลาเราสะกดแบบนี้นะคะนอโอมอนมเห็นไหมคะคำว่านมมีมอม้าเป็นตัวสะกดออกเสียงมอนะคะอ้าว เราไปดูปริศนาคำทาย ที่สอง ฉันคืออะไร กันแดด กันฝน คนถือได้ วางไว้บนหัว เด็กๆไปดูนะคะ นะว่ามันจะ คืออะไรกันนะ คิดไว้นะคิดไว้นะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ไปดูเลยเฉลยกัน มันคือร่มนั่นเองเอ๊ะคำว่าร่มสะกดยังไงนะเด็กๆไปดูนะคะ คำว่าร่ม นะคะสะกดว่ารอโอ มอรมไม่เอกร่มค่ะเด็กๆเห็นไหมออกเสียงมอสะกดนะคะ ไปดูอีกหนึ่งปริศนาคำทายนะคะเด็กๆ ฉันคืออะไร ยาวสั้นก็ได้ เรียบงามยามหวีบนศีรษะเราเอ๊ะ อะไรนะทั้งสั้นทั้งยาว เราไปดูคำ ตอบกันค่ะเด็กๆว่าจะตรงกับที่เด็กๆคิดไว้ไหม ดูนะคะ มันคือผู้หญิงใช่ไหมคะ เอ๊ะคำว่าผู้หญิงก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าคำว่าผู้หญิง ไม่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ มาดูกัน เอ๊ะมันจะเฉลยว่าไงมันคือผมนั่นเองค่ะเด็กๆคำว่าผมมีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะเดี๋ยวครูเพนจะสะกดให้ฟังนะคะ ผอโอ มอผม เห็นไหมคะ คำว่าผมมีมอม้าเป็นตัวสะกดออกเสียงมอค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้ความหมายของมาตราตัวสะกดแม่กมกันแล้วได้ดูปริศนาคำทายไปแล้วตั้ง3คำเนาะ ต่อไปคุณครูเพนนะคะจะสอนเด็กๆนะคะ อ่านสะกดคำ นะคะที่มี มอม้าเป็นตัวสะกด เราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูคำแรกกันเลยนะคะคำแรกคือคำว่าสามคำว่าสามอ่านว่าสออามอสาม คำว่าสามมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะเพราะว่ามันออกเสียงมอเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปคำต่อไปคำว่าถามอ่านว่าถออามอถามคำว่าถามก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นกันค่ะ คำต่อไปคำที่สามคำว่าแก้มคำนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวครูเพนจะอ่านให้ฟังนะคะคำว่าแก้มอ่านว่ากอแอมอแก้มไม่โทแก้ม คำต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่าเสียมอ่านว่าสอเอียมอเสียมนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่ายิ้มคำว่ายิ้มอ่านว่ายออิ มอยิ้มไม่โทยิ้ม เด็กๆชอบไหมคะคำว่ายิ้มครูเพนชอบนะคะชอบคนที่ยิ้มไม่ชอบคนหน้าบึ้งค่ะต่อไป คำว่านมนะคะอ่านว่านอโอ มอ นมนะคะ คำสุดท้ายค่ะคำว่าผม เด็กๆอ่านได้ไหม คำว่าผม อ่านว่าผอโอมอผม ครูเพนอ่านให้ฟังแล้วหนึ่งรอบ นะคะต่อไป เด็กๆฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าที่บ้านนะคะ ฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะอ่านให้ท่านฟังว่าเราอ่านถูกไหม นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเพนก็มีภาระงานนะคะให้เด็กๆทำโดยครูเพนแปะไว้ที่คลิปท้าย งานนะคะท้ายงานการสอนนะคะหลังจากเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเด็กๆนะคะส่งงานคุณครูด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆบ๊ายบาย